ด้วยตระหนักในความเดือดร้อนในมหาอุทกภัยครั้งใหญ่กระทรวงพาณิชย์โดยพณท่านกิติรัตน์ ณ ระนองได้มอบหมายให้ท่านสมหวังอัศราศีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ซึ่งวันนี้คณะทำงานของกระทรวงพาณิชย์ได้เปลี่ยนรถขึ้นรถออฟโรดเนื่องจากแยกถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าด้านบางแคนั้นมีน้ำท่วมสูงระดับเอว จึงต้องทำการเปลี่ยนรถ ซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากทีมออฟโรด Red Off Road และรถ GMC ของทหารซึ่งเป็นรถขนาดสูงบรรทุกสิ่งของต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยถุงยังชีพจำนวน 1,000 ชุดข้าวสารจำนวน 2,000 ถุงนมเด็กจำนวน 100 ลัง น้ำดื่มจำนวน 1,000 แพ็ค อาหารสดจากกระทรวงพาณิชย์จำนวน 1,000 กล่อง คณะทำงานได้เดินทางผ่านพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีรถออฟโรดเป็นยานพาหนะนำเข้าสู่พื้นที่ที่ประสบภัยระหว่างทางชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนได้มีการร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือ
ใจเย็นพี่ใจเย็นนะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ซอย39เอาจดข้อมูลให้หน่อยจดข้อมูลให้หน่อย พี่น้องครับสู้ๆนะครับ นะฮะสู้ๆอดทนนะครับไม่นานเราก็จะผ่านไปกันนะครับ นะฮะ
เนื่องจากยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใด ดังนั้นคณะทำงานของกระทรวงพาณิชย์จึงได้นำของเหล่านี้ไปบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านในวันนี้
ครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ได้นำของมาเนี่ยมีข้าวสาร 2,000 ถุงนะฮะแล้วก็ถุงยางชีพ 1,000 นะครับแล้วก็มีนมสำหรับเด็กอีกนะฮะที่ชาวบ้านเขาต้องการกันเนี่ยอีก100 ลังฮะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็มีท่านกิติรัตน์ ณ ระนองแล้วก็ท่านภูมิสารผลนะฮะก็ได้สั่งให้เรือธงฟ้าแล้วก็รถธงฟ้าเนี่ยออกไปกระจายสินค้าให้พี่น้องในเรื่องราคาต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียนกันอย่างนี้นะครับว่าถ้ามีปัญหาถ้าพี่น้องไปเจอว่าใครขายแพงเกินกว่าเรียกว่าเกินมากเกินไปหรือว่าขายแพงกันจะรับไม่ได้เนี่ยก็สามารถแจ้งตำรวจจับได้เลยฮะเพราะมันมีกฎหมายรองรับอยู่นะฮะถ้าสมมุติว่าพี่น้อง ไม่สะดวกก็โทรเข้าไปแจ้งที่1569ได้นะฮะเป็นของกระทรวงพาณิชย์ฮะอย่างนี้ครับว่าโทษ7 ปีนะฮะแล้วก็ปรับ 140,000 บาทฮะนี่หรือโทษทั้งจำทั้งปรับตรงนี้ฮะเราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วฮะแล้วก็ยิ่งสถานการณ์อย่างนี้ด้วยนะฮะมันทิ้งกันไม่ได้เลยฮะมันต้องช่วยกันอยู่ตลอดเวลาฮะ
ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลในการที่จะตรึงราคาสินค้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยให้สามารถก้าวพ้นภัยพิบัติอันเลวร้ายครั้งนี้ไปให้ได้